สวัสดีครับ บ่าวต้น Channel ครับพี่น้อง ไปครับไปหาปลามาเนี่ย ไปตึกปลาไปตึกปลา อุ้มมาน้องนะ ไปอัปโหลดคลิปวิดีโอลง YouTube จักเชีย ฝากพี่น้อง กดติดตามนะครับเด้อ กด subscribe นะ อันนี้น้องไงครับเนี่ย บ่ได้ตึกครับน้องไงนี่ เนี่ย นี่น้องไงบ่ได้ตึกเด้อครับเด้อ ตึกน้องพุ่น อันนี้น้องนี่เท่าแก่ห้าม นะครับผักสวนครัว ข่าตะไคร้ครับ หลายอยู่ ไปครับไปชมผลงาน ปลาไม่ได้เลี้ยงเลยครับปลามันเวลาน้ำฝนตกแล้วมันหลาด น้ำมันมันไหลเรามันขึ้นมาเองนะครับปลาคอ แต่ปลานี้ลงจากสานี่ครับปลานี้ปลานี้เวลาน้ำมันหลาดลงไป นะครับ มีปลายี่สก ปลาบึก อันนี้เป็นสวนผักนะครับทางล่าง ของนาผมนาผมปลูกผัก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอียงดูเนี่ยฮะ เอียงดูเนี่ย ฮะเอ๊ะ ฮะ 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 ฮะเอียงดูเนี่ย ฮะ ฮะ ฮะเอียงอ่ะ ฮะ นี่ครับน้องนี่ นี่ครับ อ่า เบื้องน้ำปลูกทั่ว นะครับนี่กบอ่ะ เห็นกบป่ะครับเนี่ย นี่ครับกบ หนาลังเห็ดหิมหมกทั่ว เนี่ยสาเนี่ยเนี่ย บอ อัด เห็นไหมครับหิ้งมันทั่วหน้าผม เห็นแล้ว งามเลยครับ ไผ่เบิ่งผักสลัดครับ ไผ่เบิ่งผักสลัดนะ ไผ่เบิ่งผักสลัด นี่น้องนึงครับเป็นป่าธรรมชาติครับเนี่ย นี่ ป่าธรรมชาติ นี่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับอยู่แบบ สบายสบายครับเนี่ยเห็นไหมเบิ่ง นี่ครับ น้องนี่กระจังเลยนะครับปลาดุกเนี่ย ปลาขาครับเนี่ยปลาขา ผักชีลาว อันนี้ผักหอม อันนี้ผักสลัดครับเนี่ยหน้าผมปลูกเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาแรงเดี๋ยวไปกินอยู่ครับเนี่ย อันนี้ผักกาด ใหญ่แล้วแก่แล้วครับเนี่ย นี่ครับ น้องนี่ก็จังเลยครับปลาดุก ปลาดุกหน้าครับขึ้นมาเอง นะครับไปฟานแหกันครับ ฟานแหไปฟานแห ไป
ใช่ค่ะก็อย่างที่เป็นกระแสตอนนี้ค่ะเขาบอกว่าดูแลดีจ่ายเบี้ยประกันสิบปีคุ้มครองนานถึงยี่สิบปีค่ะแถม
ตัวกำลังเฮ็ดนี่
ให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเมื่อครบสัญญาค่ะ
น้ำกำลังเฮ็ดนี่
ใช่ค่ะ พี่หนุ่มคะ ที่คุ้มครองเนี่ยครอบคลุมอะไรบ้างคะพี่
นี่ครับเนี่ย
มันดื้อบ่เลย
ครับ
มันดื้อบ่ดื้อบ่
เออเออ
ดื้อบ่
โอ้โห ดู
แม่มาบ่เนี่ย
อืมอืม
แม่มาอยู่อาบน้ำก่อน
มันก็สมควรขี้ดื้อมันก็สองจอมสามจอมที่ปอบเลย สามจอมขี้ดื้อ
อ่ะเทดู
เอาท่านพี่น้องว่านปลาชานี่
เออเทดีๆยามันชัน
มันดื้อมันดื้อบ่ฮะ
เอาคู่เอาคู่เอาคู่มา ไปมาดีแล้ว
เอามาเดี๋ยวแป๊บนึงเอาคู่กันนะครับ
มันดื้อ
พี่พี่ทางเอาคู่ทางพี่เด้อ พี่ นี่ นี่บ้านปู นะเนี่ยเนี่ยทะน้ำปลา นี่หมานี่ เออมาถึงกันนะอยู่วันนี้ เอาเอาวันเลยวันเลย พ่อมึงว่าในกูก็ คุยพ่อเบิ้งดูจ้าเบิ้งดู
อ่าพี่หันนะพี่ เออจ้าพี่
นี่นี่นี่ นี่เบิ้งเด้อ
ชุ่มก็ได้
วานป่าบอล โง่ปุ่นนะครับท่านพี่น้อง น้ำลึกข้างหลายท่านพี่น้อง
เอาขึ้นก็ได้ต้นขึ้นเช็คเบิ่งยังเนี่ย
ยังไม่เช็คเลยค่อยเช็ค
หันมาดีเฮ็ดกล้องดีจับกล้องดี
นี่
ไหนคน
เพียเพียเพียอยู่พี่เบิ้ง
พูนจอนมึงไปทายทางพุ่นทางนี่แดดมันส่องเข้ามา
ฟังเห็นอยู่
พูนพูนไปทายทางพุ่นทางไอ้นี่แดดมันส่อง
เออไม่เป็นไรละ
ไม่เป็นไรยังไงคลิปมันมืด
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะพี่หนุ่มจะเคลมเยอะเคลมน้อยเนี่ยเขาคืนเบี้ยให้ครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มีหมูเอาอีกแล้วลุงจริงเนี่ย
ตายยัง
ยัง เอาไว้แล้วเดี๋ยวเอาไปดอก
อ่า
แค่กบจอน
เอาพี่ญาติกบเอาพี่ญาติกบ
พ่อมาเบิ่งตัวเพื่อมันมีปลาหลายตัว
งุ้มงุ้มไปต้นงุ้ม งุ้มเอา
เอาพี่โอ๊ตเอากบไปไว้ไหน
นอนลงสาขึ้นแล้ว
เออ
เออเป็นไหนมึงเป็นไหนน้ำเปิ่งไหมบอส
พ่อถ่ายช่างนี่เด้อ
เอออย่าเลียนไม่ก่อนจับกล้องดิ จับกล้องนิ่งๆไหม อะไรเยอะ
เออนั่งนี่นะ นั่น โอ้ยปวดเนี้ยว
นี่นี่ นี่ก่อน
ไปได้ไป ไอ้ดัง
อ้าว
พี่พี่ย้อนนะพี่
อ่ะมาละ โชว์กล้องโชว์กล้อง เอา
เออ
มาเลย ไป
เอาพี่ได้เหมือนกันเดินพี่ เอาพุ่งก็ได้พุ่งก็ได้
เอาจาน เอาให้พี่โจ๊กโอ๊ตมึง
นี่นี่นี่บังครับท่านพี่น้อง นี่นี่ นี่ตัวใหญ่ปะ
เออตัวแรกแหกมัน
พ่อบังไอ้มุงสีฟ้าๆนะ
พ่อโดน
พี่โอ๊ตถือหน่อย ปวดเยี่ยว
ถือดีๆนะโอ๊ตถือดีๆ
โอ้เอามือปิดกล่องเซยบัดนี้ไหม เออ ไปนั่ง เล่นน้ำแล้ว
ตามมันปล่อยมันรถ มันเป็นแค่ละหมาน่ะมันฮ้อนแดด ซุ่มก็ได้อดมันซุ่มอุ๊ เออเออเออ เออเออ เอาพี่น้อง
ไม่แก้วไม่แก้ววะ
ไปแล้วไปเลยครับ
โอ้ยพี่ดอกมันไงวะ มันปลาเลี้ยงนะพี่น้องมันปลาเลี้ยง
ปลาธรรมชาตินะครับ
ปลาสัวทิม
พี่ก๊อต
เออ
น้ำกัน
เอ้ยอด
มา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 
เออพี่น้องพี่น้อง
เอ้ยแม่ใหญ่กว่าฝ่ามือพุ่น โอ้โอ้โอ้ฟงฟงฟง
นี่ครับนี่ครับ
จับเอา
ได้สองตัวเด้อ
มันมืดเอามือแวงกล้องเขา <laughs>
เอาโห
ไม่ได้อาบน้ำอีกเลย อาย
โอ้เฮ็ดดีๆ
โอ้กล่องไม่ชัดอ่ะ
อย่าไปเฮ็ดน้องเลย
โอ๊ตมาหาบักเจก่อน
ได้ดีลูก
มันกล่องมันว่าชัดเนี่ยเออชัดแล้ว
เป็นสำคัญละหมามันดื้อ
ไปหาจอนเด้อหาจอนเด้อ
เตะจากบาทดูอีกนั่น
โอ้ยเสียงมันอยู่นี่เนาะมันก็ได้ด้วย
นั่นนั่นไอ้ต้นไก่ใต้ทั้งกะทินั่งลงอ่ะเกียงปลาไหลอยู่
รถรถมันมันสิบนาทีไป
ฮะ
มันมันสิบนาทีไป
กี่นาทียังกัน
ยังเก้านาทีแล้วเก้านาทีแล้ว
โอเค อากิบ อ่าเอาอีพีเดียวซ้ำนี่ก่อนเด้อครับเด้อเอากดเอากด